ไปประชุมนะครับหรือพบปะ ผู้บริหารก็ดีคุณครูก็ดีนะครับมีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปมอบให้นะครับ คุณครูของพวกเราหรือว่าผู้บริหารโรงเรียน ผมมั่นใจนะครับมั่นใจว่าเขาคงจะมีความรู้สึกดีนะครับอันนี้ผมเป็นสิ่งที่ผมหยิบได้นะครับเมื่อวานนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งวิชาที่สองครับท่านผอ.สนม
ค่ะเป็น
ก็เราก็ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งอีกนะครับเช่นกัน
ท่าน
นะครับ จากท่าน
ประวิตรเอราวัณค่ะ
ใช่ครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประวิตร เอราวัณ
ค่ะท่านมาพูดในเรื่องของการพัฒนาตนเองสู่ความก้าวหน้าทางวิชาชีพนะคะ
นะครับ
PA ซึ่งท่านก็ได้บอกว่าการเขียน PA ของผู้อำนวยการเรานะคะให้เราได้อ่านด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนทำ
ครับ
นะคะเราก็ควรอ่านด้วยแล้วก็เหมือนว่าผลการพิจารณา ตรวจ PA ก็ไม่ได้ผ่านทั้ง 245 ท่านด้วยนะคะ
แต่ต้องไปขอดูกับท่านผู้ในการสุรินทร์มั่นประสงค์เอง
ค่ะ
<laughs> ท่านครับ
ก็
ท่าน
มีตัวเลข
ดร.ประวิตร เอราวัณท่านได้ฝากเมื่อวานนี้ทราบว่าทุกท่านคงได้ยินแล้วว่าหน้างานของพวกเราท่านได้ย้ำนะครับว่าหน้างานของผู้ในการเขต นะครับท่านในฐานะนะครับที่เป็นเลขาธิการกกส.ท่านมุ่งหวังท่านประสงค์อยากจะเห็นผู้ในการเขตอยู่ที่สำนักงานเขต อยากเห็นผอ.โรงเรียนอยู่กับโรงเรียน นะครับเพราะว่าท่านบอกว่าหากผู้ในการเขตอยู่ที่เขตพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับจะได้มีเวลากำกับดูแลส่งเสริมสนับสนุนนะครับการพัฒนาการศึกษาของเขตพื้นที่ นะครับท่านอยากให้พวกเรานะครับผู้ในการเขตทุกท่านได้ใช้เวลานะครับอยู่กับเขตพื้นที่ซึ่งพวกเราก็ทำกันอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ท่านก็กระตุ้นนะครับในเรื่องของการ พัฒนางานนะครับการพัฒนางานโดยเฉพาะในวPA ซึ่งเราใช้อยู่เนี่ยนะครับในการที่จะพัฒนางานต่างๆหรือจะนำเสนออันนี้ดีครับได้นะครับ
สำนักงานเขตพื้นที่
<laughs> ได้นะครับได้ นะครับนั่นคือวิชาที่2นะครับ หลังจากนั้นครับวิชาที่3ภาคบ่ายครับภาคบ่าย เป็นวิชาใดครับท่าน
เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะท่านก็ได้มานำนโยบายของรัฐมนตรี กระทรวงศึกษาธิการมาเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับเมื่อวานนี้นะคะในหัวข้อความก้าวหน้าการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษานะคะ
นี่ก็สำคัญครับท่านครับ เราในฐานะ เป็นโซ่ข้อกลางนะครับก็คือผู้ในการสำนักงานเขต ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านได้ย้ำนะครับว่าการรับสารนะครับการรับสารสื่อสารนะครับขอให้ฟังให้ได้สับก็คือฟังตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับนโยบายของท่านรัฐมนตรีซึ่งมีคณะทำงานกว่าจะออกมาคั้นออกมาเป็นนโยบายได้ นะครับท่านคณะทีมงานคณะทำงานทุกท่านคงจะคิดสิ่งที่จะดีมีประโยชน์แล้วก็จะทำให้ องค์กรของพวกเราเนี่ยมีความสุขเพราะฉะนั้นนะครับนโยบายต่างๆผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่นะครับซึ่งเป็นโซ่ข้อกลางซึ่งเป็นข้อใหญ่มากเนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจให้ดีและต้องเข้าใจไปจนถึงว่าความประสงค์ความจุดประสงค์ในการต้องการนโยบายนั้นจริงๆเนี่ยอยู่ที่ไหนยกตัวอย่างครับยกตัวอย่าง นโยบาย คืนครูสู่ห้องเรียนก็คือลดภาระคุณครูอยู่เวรท่านผอ.สนมตอนนี้ท่านทำอะไรแล้วบ้างครับที่เขตของท่าน
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
สั่งอะไรหรือยัง
ไม่สั่งแต่ว่าท่านรองที่ดูแลรักษาการอยู่ที่เขตแทนแล้วค่ะ
สั่งว่ายังไงครับ สั่งว่ายังไง
เอาทุกถ้อยคำในหนังสือไหมคะ
เอาทุกถ้อยคำเลย
เดี๋ยวถ้างั้นต้อง
ไม่สำคัญมากเพราะว่าท่านจำได้นะครับตอนที่ท่านเลขาธิการนะครับท่านดร.ธนุวงศ์จินดานะครับแจ้งพวกเราเราก็พยายามแจ้งใช่ไหมวันแรกนะวันแรกแจ้งเรื่องให้ทุกโรงเรียนเนี่ยนะครับปฏิบัติตามมติครม.ในวันที่24จำได้นะครับ
จำได้สิคะท่านอภิชัยเราแจ้งตั้งแต่หนังสือสพทยังไม่ออกนะคะ
แต่ ใช่แต่หลังจากนั้นก็ยังเหมือนถ้าทุกท่านได้ดูข่าวนะครับทางการสื่อสารช่องทางต่างๆเนี่ยก็จะปรากฏว่าคุณครูบางท่านหรือผู้ในการโรงเรียนยังสับสนกับเรื่องนี้อยู่ จนพวกเรานะครับจน เขตพื้นที่ต้องแจ้งไปอีกว่าให้ผู้ในการโรงเรียนมีคำสั่งโรงเรียนใช่ไหมท่านผอ.สนมสั่งหรือยังท่านสั่งหรือยัง ยกเลิกคำสั่งนั้นก่อน คำสั่งการอยู่เวรเดิมน่ะ เนี่ยท่านสั่งหรือยังเนี่ย <laughs> ท่านสั่งหรือยังเนี่ย นะครับต้องก็คือเขตพื้นที่ออกหนังสือแจ้งทุกโรงเรียนให้ทุกโรงเรียนนะครับผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยออกคำสั่งโรงเรียนยกเลิกคำสั่งการอยู่เวรเดิมซะก่อนเนี่ยถ้าไม่ยกเลิกตัวนี้ ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมท่านผอ.สนมก็คือก็ยังเป็นเหมือนกระแสสังคมที่ยังสงสัยคุณครูสงสัยว่าตกลงแล้ว มติครม.ออกแล้วทำไมคำสั่งเวรโรงเรียนก็ยังต้องสั่งอยู่ก็ดำเนินการแล้วผมเชื่อว่าทุกเขตพื้นที่นะครับตาม กลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์การรายงานแจ้งข่าวของสพฐทุกเขตพื้นที่ก็ดำเนินการแล้วนะครับจะได้ตรงกันไงครับท่านผอ.สนมนะครับว่าเมื่อนโยบายออกมาแล้วเนี่ยโซ่ข้อกลางอย่างพวกเรา ต้องเข้าใจจุดประสงค์ให้ได้ว่านโยบายนั้นๆมีความประสงค์ต้องการสิ่งใด นะครับแล้วท่านก็ยังฝากความปรารถนาดีนะครับไปยังเขตพื้นที่นะครับให้กำลังใจนะครับซึ่งท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านก็ ให้เกียรตินะครับท่านเมตตาพวกเรามาพบพวกเราตั้งชั่วโมงครึ่งนะครับ1ชั่วโมงครึ่งแล้วก็สุดท้ายนะครับท่านก็กลับไปด้วยความรู้สึกที่แช่มชื่นหัวใจนะครับกับพวกเราผู้เข้ารับการพัฒนา วิชาที่
วิชาที่ 4 ค่ะ
ครับ
เป็น ข้อแนะนำของวิทยากรจากสำนักงานกคศนะคะ
เรื่องอะไรต่อ กคศอีกแล้ว
ค่ะที่มาเรียกง่ายๆว่ามาแนะนำวิธีการเขียนผลงาน 49 ของพวกเราผอ.เขตที่โดยเฉพาะผอ.เขต6กลุ่ม 66 นะคะ
ครับ
ที่เพิ่งบรรจุได้ 3 เดือน
ครับ
ว่าเรามีแนวทางนะคะมี ประเด็นใดที่เราต้องนำไปเขียนซึ่งหลังจากอบรมเนี่ยคงต้องได้ไปเปิดนะคะว12 ดูแล้วล่ะว่ามันมีตัวชี้วัดใดบ้างนะคะ โดยสรุปแล้วนี้ที่ฟังทั้งรุ่นพี่ที่ได้ส่งแล้วแล้วก็บางท่านก็ได้ทราบข่าวเป็นในๆแล้วว่าผ่านแล้วนะคะท่านก็ได้มาให้ข้อแนะนำว่า เราต้องส่งอยู่4 เล่มนะคะท่านอภิชัย
ครับ
นะคะ
แล้วก็ผมประทับใจตรงประเด็นท้าทาย
ก็
นะครับที่ท่านวิทยากรบอกว่าประเด็นท้าทายต้องเขียนให้ท้าทายจริงๆนะครับประเด็นท้าทายเนี่ยต้องเขียนให้ท้าทายจริงๆ นะครับถ้าเราเขียนกลางๆหรือเขียนให้รู้สึกว่าทำง่ายเกินไป ก็ถือว่าไม่ท้าทายนะครับถือว่ายังไม่ท้าทายเท่าที่ควรก็เขียนให้ท้าทายนะครับในประเด็นที่แต่ละท่านหยิบยกเอามานะครับขึ้นมาเขียนเป็นประเด็นท้าทาย นะครับแล้วก็การทำหน้าที่นะครับก็คือ ผู้ในการเขตควรจะทราบกับผู้ที่ทำงานด้วยซึ่งจริงๆแล้วนะครับผู้ในการสำนักงานเขตคงไม่ได้ทำคนเดียวนะครับการทำงานต้องทำงานเป็นทีมนะครับแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบแต่ว่าผู้ในการเขตครับก็ต้องรู้เรื่องด้วยนะครับรู้เรื่องด้วยปิดท้ายครับตอนค่ำคืนครับเป็นวิชาอะไรครับท่านผอ.สนม
ค่ะเป็นประเด็นที่มีความเห็นที่ขัด เห็นต่างพอสมควรนะคะใน
เรื่องอะไรครับต่างเรื่องอะไรครับทำไม
ความเห็นต่างระหว่างวิทยากรผู้บรรยายกับผู้รับฟัง
<laughs> ครับ ครับ
นะคะเป็นท่านผอ.รัฐกร
เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไร
พ้องเสียง เป็นประเด็นปัญหาทางกฎหมายการบริหารเขตพื้นที่การศึกษานะคะก็มีประเด็นที่
ครับ ไม่คณะวิทยากรนี่เป็นคณะ
เป็นคณะ
ผู้เชี่ยวชาญด้าน
นิติกร
กฎหมายใช่ไหมนิติกร
ค่ะนิติกรของสพท.นะคะ
ครับท่านจริงๆแล้วก็คือเหมือนท่านมา เน้นย้ำคณะ ผู้เข้ารับการพัฒนาแหละครับว่าให้ใส่ใจในเรื่องการ รักษากฎระเบียบนะครับกฎระเบียบต่างๆนะครับเราต้องเคร่งครัดผมเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านทราบว่าเรื่องกฎระเบียบนี่ครับท่านผอ.สนม นะครับ ก็เปรียบเสมือน น้ำ นะครับที่พอดีแก้วท่านผอ.สนมครับ หากการ ดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะครับอย่างเรามารับการพัฒนาเนี่ยเราอาจจะทำตัวเป็นน้ำ ไม่เต็มแก้วอย่างนี้ถูกครับเพื่อจะรับน้ำใหม่ แต่ในเรื่องของการรักษากฎระเบียบแล้วต้องเป็นน้ำที่พอดีแก้วครับ อยากเติมเข้าไปอีกก็เติมไม่ได้เพราะพอดีแก้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องกฎระเบียบครับท่านผู้ในการสำนักงานเขตทุกท่านนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มี ส่วนนะครับในการที่จะดำเนินการต่างๆเนี่ยนะครับต้องรักษานะครับกฎระเบียบให้เคร่งครัดนะครับให้เป็นน้ำที่พอดีแก้วจะล้นก็ไม่ได้จะขาดก็ไม่ได้ต้องพอดีพอดีนะครับต้องพอดีพอดีไม่พอครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าที่ท่านผอ.สนมว่ามีความเห็นที่ ถึงบอกว่าต้องบอกว่า ความเห็นที่ต่างได้เขาเรียกว่าต่างความต่างที่สวยงามนั่นแหละมีความต่างครับต้องต่างกันบ้างเหมือนดอกไม้ท่านผอ.สนม ดอกไม้บน โพเดียมตรงนี้ครับต้องมีหลายสีครับเช่นกันครับความเห็นต้องมีความต่างถึงจะสวยงามต่างกันตรงไหนผอ.สนมตกลงแล้ว พี่สนมจะใส่ไม่ใส่เนี่ย
อินทนูใช่ไหมคะ
<laughs> พี่สนมจะใส่ไม่ใส่
ค่ะเราจะมีการโหวตไหมคะว่า ผู้อำนวยการเขต
คงไม่โหวตคงไม่โหวตเหมือนที่ผมพูดไปไงครับในมุมมองของผมนะครับผมว่าความต่างไงครับความต่างเหมือนดอกไม้ที่อยู่ตรงนี้มีสีเขียวบ้างสีชมพูบ้างสีแดงสีม่วงบ้างเช่นกันครับเมื่อทุกท่านผมเชื่อมั่นว่าเคารพในทุกท่านว่าท่านคงจะหาความรู้นะครับอ่านดูระเบียบต่างๆแล้วอ่านดูมติครม.ด้วย ทุกท่านอ่านแล้วอ่านได้ นะครับก็สุดแท้แต่แต่ละท่านจะคิดเห็นเป็นประการใดว่าตกลงแล้วท่านมีสิทธิ์ จะประดับหรือไม่ นะครับมีสิทธิ์จะประดับหรือไม่ซึ่งผมขอใช้คำว่าความเห็นต่างก็แล้วกันนะครับคงไม่ไปก้าวล่วงว่าห้ามหรือไม่ห้ามนะครับห้ามหรือไม่ห้ามจริงๆกฎหมายเป็นเรื่องพิเศษมากท่านผอ.สนมนะครับเรื่องเดียวนั่นแหละแต่ตีความหมายเหมือนกัน <laughs> เรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ตีความหมายไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้ความ
มี
ใส่ใจท่านผอ.สนมโดยเฉพาะทำงานที่เขตท่านผอ.สนมเคยมีประสบการณ์ไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
กฎระเบียบเรื่องอะไรต่างๆนี่มีไหมครับมีอะไรมาเล่าให้พี่เพื่อนน้องพวกเราได้รับทราบรับฟังไหมครับอุตรดิตถ์มีปัญหาไหมครับเดี๋ยวนี้ครับ
อุตรดิตถ์ไม่ทราบนะคะแต่พิจิตรนะไม่มีค่ะ
โอ้ขออภัยครับผมนึกถึงแต่อุตรดิตถ์พิจิตรมีปัญหาไหมครับ
พิจิตรนี่เรายึดระเบียบกลางอยู่แล้วค่ะทุกคนปฏิบัติเหมือนกันเพราะ
ครับ เป็นยังไงระเบียบกลางครับ
ระเบียบกลางคือระเบียบที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
อ๋อนึกว่าอยู่ตรงกลาง ปัญหาไม่มี
ไม่มีค่ะพยายามไม่ให้มีนะคะ
พยายามแล้วเนาะว่าไม่มี
ถ้าจะมีเราก็คุยกันก่อนนะคะก็มีอีก
<laughs>
เรื่องหนึ่งที่ท่านวิทยากรก็ได้แจ้งให้ทราบเนื่องจากว่า38 ควงเล็บ2นะคะตอนนี้พวกเราก็กำลังมีตำแหน่งที่ว่างอยู่แล้วว่างมีเงิน
ครับ ครับ
นะคะเราก็จะต้องได้สรรหามาซึ่ง
ก็ทุกท่านเมื่อวานนี้คงได้รับทราบด้วยกันนะครับขอฝากอีกนิดนึงนะครับเผื่อท่านลืม38 ควงเล็บ2ที่เรารับย้ายรับโอนเรารับย้ายรับโอนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
แบ่งส่วน60กับ40 นะคะ
60นะครับแล้วอีก40ก็คือ ขอจากส่วนกลางก็คือ ส่วนราชการต้นสังกัดของพวกเรานั้นกับเป็นผู้ดำเนินการซึ่งตอนนี้ทราบว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับในการสรรหานะครับ38 ควงเล็บ2นะครับซึ่งแต่ละเขตพื้นที่คงจะสำรวจมาแล้วล่ะนะครับว่ามีตำแหน่งใดบ้างนะครับในเขตพื้นที่ของพวกเรานะครับที่ต้องการนะครับ ก็เมื่อวานนี้ครบแล้ว ในทุกวิชา
ค่ะ
นะครับ
สำหรับในวันนี้ก็
วันนี้เป็นไงครับวันนี้
ทุกท่านก็คงจะมีความสดชื่นแจ่มใสนะคะเนื่องจาก
ทำไมต้องสดชื่นครับ
ก็ด้วยวันนี้เราก็จะไม่ต้องเคร่งเครียดกับการเรียนทั้งวันเหมือนกับที่ผ่านมานะคะ
เราจะเรียนกันกี่วันครับวันนี้
วันนี้เราจะเรียนกันเฉพาะช่วงเช้านะคะจากที่ทางทีม
เหรอครับ ต้องเรียนท่านพอสนมอย่างนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางท่านคณะวิทยากรพี่เลี้ยงทุกท่านนะครับที่ท่านได้ให้ความเมตตาพวกเราจริงๆแล้วเนี่ยผมดูตาม ตาราง การพัฒนาเราจะมีเวลาแค่ตอนบ่ายสาม 15 นาฬิกา แต่ว่าท่านเมตตาครับท่านคณะวิทยากรท่านเมตตา นะครับกิจกรรมที่พวกเราจะสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะแล้วก็สร้างเครือข่ายนะครับสร้างเครือข่าย connection ของพวกเราเนี่ยนะครับพวกเราเลยมีเวลาตั้งแต่บ่ายโมงใช่ไหมครับวันนี้นะครับวิชาบรรยายนะครับก็จะเป็นวิชาในภาคเช้าหลังจากภาคเช้าที่ท่านประธานรุ่นนะครับท่านผู้ในการเขตท่านสถานวารีท่านได้แจ้งพวกเราเมื่อวานนี้ก่อนเราจะกลับนะครับว่าวันนี้ตอนบ่ายมีกิจกรรมนะครับแล้วก็เย็นก็จะเป็นการพบปะนะครับเป็นอีกวิชาหนึ่งเช่นกันนะท่านพอสนมตอนเย็นเนี่ย
อ๋อค่ะเป็นวิชาที่สำคัญด้วยนะคะ
วิชาสำคัญด้วยขาดไม่ได้
ก็ เป็นห้องนี้ใช่ไหมคะตอน
ทราบว่า
วิชาสุดท้ายของวันนี้ในช่วงเย็น
อย่างนั้น ห้ามขาดนะครับห้ามขาดนะครับวิชาสุดท้าย
ดิฉันคนหนึ่งไม่ขาดแน่นอนค่ะ
ขาดไม่ได้ เลยครับ <laughs> ก็หวังเจตไปเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้วันรองสุดท้ายครับท่านพอสนมนะครับวันนี้วันรองสุดท้ายเห็นหน้าตาของทุกท่านยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่เช้ามาเลยนะครับตั้งแต่เช้ามาเลยนะครับสวมเสื้อ สีของตนเองที่สังกัดแล้วก็มีเสื้อสูทรุ่นของพวกเรานะครับเสื้อสูทรุ่นอยู่ไหนครับสูทรุ่นครับอยู่ชั้น2นะครับ ถ้าท่านใดต้องการสูทรุ่นเชิญที่ชั้น2นะครับ ใส่สวมสูทรุ่นแล้วก็ เราก็จะเรียนด้วยความสุขทราบว่าวันนี้จะมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสกันเหลือเกินนะครับวันนี้ครับ สำหรับใน ภารกิจ Morning Talk เพราะว่าเปิดม่านแล้วครับตอนนี้ครับทราบว่าเปิดม่านแล้ว ภารกิจ Morning Talk ของพวกเราเป็นไงครับท่านผอ.สนม
วัน นี้ ค่ะ ก็การแข่งขันกีฬาวันนี้นะคะทั้ง4สีถึงแม้ว่าเราจะสีต่างกัน
ครับ
ท่านอภิชัยกับดิฉันสีเดียวกันไม่มีปัญหา
สีเดียวกันครับ
แต่กับสีอื่นๆถึงแม้จะแข่งกีฬาแบบเอาเป็นเอาตายยังไงก็ตามนะคะ
ครับ
ก็เรายังเป็นพี่น้องเพื่อนผอ.เขตด้วยกันรองผอ.เขต ผู้บริหารการศึกษาด้วยกันนะคะยังไงก็ให้ยังมีความรักสามัคคีนะคะ
ก็เป็นทีมเดียวกันครับ โอเบกวันทีม 2024 นะครับชื่อรุ่นนี้นะครับเราจะจับมือไว้
ค่ะ แล้วไปด้วยกันค่ะ
ไปด้วยกันด้วยกันด้วยกันนะครับจับมือไว้
ไม่ส่งซิก
ด้วยกันด้วยกันนะครับก็ครับในโอกาสนี้นะครับคงจะถึงเวลานะครับซึ่งจะขอมอบ หน้าที่นี้ให้แก่คณะวิทยากรที่จะรับผิดชอบในการดำเนินการนะครับ
ค่ะ
การดำเนินการการเข้าสู่การพัฒนานะครับผู้บริหารการศึกษานะครับในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในวันที่วันนี้วันรองสุดท้ายวันที่9นะครับวันนี้วันสุดรองสุดท้ายแล้วขอทุกท่านมีความสุขกับการพัฒนาในวันนี้กับผมเองนายอภิชัยเสนาโยธีครับ
ดิฉันนางสนมเสริฐผลค่ะตัวแทนจากกลุ่ม A6 นะคะ
ครับก็ขอ
ขอ
จบการปฏิบัติหน้าที่นะครับ Morning Talk แต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ